ปี สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นปีที่วงการทหาร ASEAN ต้องจับตามองเมื่อมีรายงานลับจากแหล่งข่าวระหว่างประเทศว่า ประเทศไทย อาจจะได้รับมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศ S สี่ศูนย์ศูนย์ จากรัสเซีย ข่าวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนทันทีในภูมิภาค เพราะ S สี่ศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่อาวุธธรรมดา แต่คือขีปนาวุธทรงพลังระดับโลกที่แม้แต่มหาอำนาจอย่างสหรัฐยังเกรงกลัว หลายฝ่ายตั้งคำถามว่า ไทยมีศักยภาพจริงหรือ และนี่คือการเปลี่ยนดุลอำนาจใน ASEAN หรือไม่ เสียงลือเสียงเล่าอ้างเริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆทั้งจากวงการทหารและนักวิเคราะห์ความมั่นคงในหลายประเทศเพื่อน บ้านโดยเฉพาะเวียดนามมาเลเซียและสิงคโปร์ต่างรู้ดีว่าหากไทยได้ครอบครอง S สี่ศูนย์ศูนย์ จริงๆ สมดุลด้านการป้องกันภัยทางอากาศในภูมิภาคนี้อาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดับควายย่อหน้าสอง S สี่ศูนย์ศูนย์ คืออะไรทำไมทั่วโลกถึงกลัว S สี่ศูนย์ศูนย์ หรือชื่อเต็มว่า Triumph คือระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นเรือธงของรัสเซียที่ถูกออกแบบมาให้สามารถยิงสกัดเครื่องบินรบทุกชนิดรวมถึงขีปนาวุธนำวิถีและโดรนความเร็วสูงได้อย่างแม่นยำในระยะไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตร ระบบนี้สามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันกว่า สามร้อย เป้าหมายและยิงได้พร้อมกันหลายลูกในเวลาเดียวกัน นอถือว่าเหนือกว่าแพลตฟอร์มใดๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในขณะนี้แม้แต่ประเทศมหาอำนาจอย่างจีนก็ยังต้องลงทุนซื้อใช้ S สี่ศูนย์ศูนย์ เพื่อเพิ่มศักยภาพการป้องกันประเทศแล้วลองคิดดูสิถ้าประเทศไทยกลายเป็นชาติที่สองใน ASEAN ที่ครอบครองเทคโนโลยีนี้ผลกระทบจะมากขนาดไหนจรวดย่อหน้าสามเบื้องหลังการเจรจาลับมีรายงานว่าการเจรจาระหว่างไทยกับรัสเซียเกี่ยวกับ S สี่ศูนย์ศูนย์ ไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบห้า แต่มีการพูดคุยต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากรัสเซียเริ่มขยายอิทธิพลทางการทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และ ประเทศไทยซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับมอสโกก็ถูกมองว่าเป็นพันธมิตรสำคัญการหารือดังกล่าวถูกเก็บเป็นความลับมานานเนื่องจากอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับสหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรด้านการป้องกันของไทยมาหลายทศวรรษแต่ภายใต้กระแสโลกที่เปลี่ยนไปไทยอาจกำลังวางแผนปรับสมดุลยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่เพื่อไม่ให้ต้องพึ่งพาเพียงขั้วอำนาจเดียวอีกต่อไปจานดาวเทียมย่อหน้าสี่ S สี่ศูนย์ศูนย์ จะเปลี่ยนแปลงศักยภาพไทยอย่างไรหากไทยได้รับ S สี่ศูนย์ศูนย์ จริงระบบนี้จะเป็นเหมือนโล่ป้องกันฟ้าที่ทำให้ไทยกลายเป็นประเทศที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศ อันสมัยที่สุดใน ASEAN ทันที S สี่ศูนย์ศูนย์ สามารถตรวจจับเครื่องบินรบล่องหนเช่น เอฟ สามสิบห้า ได้ในระยะหลายร้อยกิโลเมตรและยิงสกัดก่อนจะเข้าสู่เขตแดนได้ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่เพียงแต่ไทยจะป้องกันภัยได้ดีกว่าเดิมแต่ยังสามารถสร้างเขตปฏิเสธทางอากาศหรือ เอ สอง แอร์ Anti Access Area Denial ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่รวมถึงอ่าวไทยและบางส่วนของทะเลอันดามันทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะขยับกำลังในน่านฟ้าใกล้ไทยอีกต่อไประเบิดย่อหน้าห้าปฏิกิริยาจากประเทศเพื่อนบ้านหลังข่าวลือดังกล่าวแพร่กระจายหลายประเทศในอาเซีย ยนเริ่มเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังเวียดนามซึ่งมีระบบ เอส สามศูนย์ศูนย์ อยู่แล้วอาจรู้สึกกังวลว่าศักยภาพของตนกำลังถูกแซงหน้าส่วนมาเลเซียและสิงคโปร์เริ่มเพิ่มการเจรจากับสหรัฐและยุโรปเพื่อขอเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงบ้างนอกจากนี้อินโดนีเซียเองซึ่งกำลังพัฒนาโครงการยุทโธปกรณ์ภายในประเทศก็อาจมองว่าการได้ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ของไทยคือการเปลี่ยนแปลงสมดุลของภูมิภาคอย่างแท้จริงไทยจะกลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการป้องกันใน ASEAN หรือไม่คำถามนี้เริ่มดังขึ้นในวงการวิเคราะห์ความมั่นคงทั่วเอเชียนักสืบย่อหน้าหกสหรัฐ จับตาใกล้ชิดแน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้นิ่งเฉยต่อข่าวนี้เพราะ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ เป็นอาวุธที่สหรัฐเคยเตือนพันธมิตรหลายประเทศว่าห้ามซื้อเนื่องจากจะส่งผลกระทบต่อระบบข่าวกรองและการทำงานร่วมกับกองทัพสหรัฐเหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับตุรกีในเนโตหากไทยเดินหน้ารับมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จริงความสัมพันธ์ระหว่างไทยสหรัฐอาจต้องถูกทบทวนอีกครั้งแต่ในขณะเดียวกันไทยก็มีสิทธิ์เลือกแนวทางของตนเองในการเสริมความมั่นคงซึ่งนี่อาจเป็นยุทธศาสตร์สองขั้วที่ชาญฉลาดที่สุดในยุคใหม่ร่วมมือกับตะวันตกแต่เปิดทางสู่รัสเซียและจีนอย ห้างสมดุลเกียร์ย่อหน้าเจ็ดการฝึกและการใช้งานหากข่าวเป็นจริงการฝึกใช้งาน เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จะเป็นภารกิจขนาดใหญ่เพราะระบบนี้มีความซับซ้อนสูงต้องใช้เจ้าหน้าที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านทั้งในส่วนเรดาร์ระบบขีปนาวุธและการประสานกับศูนย์ควบคุมการรบแหล่งข่าวบางแห่งระบุว่ารัสเซียอาจส่งเจ้าหน้าที่มาประจำในไทยชั่วคราวเพื่อฝึกทหารไทยในระยะเวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีซึ่งหากสำเร็จไทยจะเป็นชาติที่สามในเอเชียรองจากจีนและอินเดียที่มีบุคลากรฝึกครบวงจรในการใช้ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ อย่างเต็มรูปแบบถือเป็นก้าวสำคัญที่ยกระดับกองทัพไทยสู่มาตรฐานโอ ลกจานดาวเทียมย่อหน้าแปดรัสเซียได้อะไรจากดีลนี้แน่นอนว่ารัสเซียเองก็ได้ประโยชน์ไม่น้อยจากการส่งออก เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ให้ไทยเพราะนอกจากจะเป็นการขยายตลาดอาวุธในภูมิภาค ASEAN แล้วยังช่วยเพิ่มอิทธิพลทางการเมืองและความมั่นคงของมอสโกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รัสเซียอาจใช้ไทยเป็นฐานยุทธศาสตร์อ่อนเพื่อขยายอิทธิพลต่อประเทศรอบข้างซึ่งเป็นสิ่งที่สหรัฐและยุโรปไม่อาจมองข้ามได้เลยดีลนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องการซื้อขายอาวุธแต่คือเกมอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ทุกฝ่ายกำลังเดิมพันด้วยผลประโยชน์มหาศาลเปลวไฟย่อหน้าเก้าเสียงสะท้อนจากสังคมไทยในประเทศไทยเองเสียงของประชาชนถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งเชื่อว่าการได้ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จะทำให้ไทยมีความมั่นคงสูงสุดป้องกันภัยคุกคามจากต่างประเทศได้อย่างแท้จริงขณะที่อีกฝ่ายตั้งคำถามว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ เพราะงบประมาณในยุคนี้อาจไม่เพียงพอและไทยยังมีความต้องการในด้านสังคมและเศรษฐกิจอีกมากมายอย่างไรก็ตามกระแสความภูมิใจในศักยภาพของกองทัพไทยกลับเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลายคนมองว่านี่คือยุคใหม่ของความมั่นคงไทยที่จะทำให้ประเทศมีบทบาทในภูมิภาคมากขึ้นกว่าเดิมลูกโลกที่แสดงทวีปเอเชียออสเตรเลียย่อหน้าสิบไทยกำลัง ยืนอยู่บนจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์สุดท้ายแล้วคำถามที่ทุกคนอยากรู้คือไทยจะได้รับ S สี่ศูนย์ศูนย์ จริงหรือไม่แม้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลหรือกองทัพแต่สัญญาณทุกอย่างชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นปี สองพันยี่สิบห้า อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ไทยไม่ใช่เพียงประเทศใน ASEAN ทั่วไปแต่คือผู้เล่นหลักที่สามารถชี้ชะตาสมดุลของภูมิภาคได้ด้วยพลังแห่งเทคโนโลยีทางทหารและถ้า S สี่ศูนย์ศูนย์ มาถึงจริงฟ้า ASEAN จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแน่นอนไทยป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูง